วันนี้เราจะมาทำต้มอึ่งจี๊ดจ๊าดกันนะทุกคน อันดับแรก ต้มน้ำ รอจนน้ำเดือด ใส่เกลือลงไป ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด ตัดด้วยน้ำปลาร้า ของอร่อยเลยล่ะ จะบอกให้ ผงปรุงรส ผงชูรส พอน้ำเดือดเต็มที่แล้ว เราก็ใส่อึ่งลงไปนะครับทุกคน ตามด้วยยอดมะขามอ่อน ใส่ลงไปเลยครับ คนไป คนไป เอาชิมดิ เปรี้ยวหรือยัง ผมเป็นคนชอบรสจัด ผมจึงเพิ่มความเปรี้ยวด้วยใบชะมวงอีกครับ ใส่ลงไปเลย คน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  ปิดฝาหม้อนะครับ ตุ๋นอึ่งไป ให้เปื่อยอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อย ปิดไฟ น่ากินไหมทุกคน ดูดิครับ ไข่เต็มท้องเลย กินไข่ก่อน สุดยอด